สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์กุ๊กอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาอัญมณีวิทยาเบื้องต้น ในตอนนี้เราก็จะไปพูดถึงคุณสมบัติทางแสงของอัญมณีกันต่อนะคะ ในหัวข้อการเปล่งแสง การกระจายแสง และความเป็นประกายค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เราไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ การเปล่งแสงในทางอัญมณีวิทยา โดยทั่วไปจะหมายถึงคำว่า photoluminescence หมายถึงการปล่อยแสงที่ไม่ทำให้เกิดความร้อน โดยอัญมณีจะถูกกระตุ้นด้วยแสงที่มีความยาวคลื่นสั้นกว่า ฟลูออเรสเซนต์คือการปล่อยพลังงานในช่วงแสงที่มองเห็นได้จากวัสดุ เมื่อถูกกระตุ้นด้วยพลังงานของแสงอัลตราไวโอเลตหรือรังสี X พลังงานบางส่วนจะถูกวัสดุดูดกลืนไว้ และปล่อยแสงฟลูออเรสเซนต์ออกมา ฟอสฟอเรสเซนต์ การเปล่งแสงชนิดนี้คล้ายกับฟลูออเรสเซนต์เมื่อให้พลังงานกระตุ้นที่มีพลังงานสูงไปยังวัสดุ ในช่วงเวลานั้นจะเกิดการเปล่งแสงแบบฟลูออเรสเซนต์ ในขณะที่การเปล่งแสงแบบฟอสฟอเรสเซนต์จะยังคงเกิดต่อเนื่อง หลังจากนำแหล่งพลังงานกระตุ้นออกไปแล้ว ความสว่างและระยะเวลาของการเกิดฟอสฟอเรสเซนต์จะขึ้นกับชนิดของวัสดุนะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการทดสอบการเรืองแสงของอัญมณี โดยใช้พลังงานแสงในช่วงอัลตราไวโอเลตเรียกว่า UV lamp ประกอบด้วยหลอดแสงอัลตราไวโอเลต2ความยาวคลื่น คือ short wave UV มีความยาวคลื่น 254 นาโนเมตร และ long wave UV มีความยาวคลื่น 365 นาโนเมตร ประกอบอยู่บนกล่องสีดำ เพื่อให้สามารถมองเห็นการเรืองแสงได้ชัดเจน และมีแผ่นกรองแสงติดอยู่ที่ช่องสำหรับดูการเรืองแสงด้านบนของกล่อง เพื่อป้องกันอันตรายต่อสายตาผู้ทดสอบค่ะ อัญมณีบางชนิดเรืองแสงได้เมื่อได้รับ long wave UV บางชนิดเรืองแสงเมื่อได้รับ short wave UV หรือไม่เกิดการเรืองแสงเลย ทั้งใน short wave และ long wave UV เนื่องจากอัญมณีแต่ละชนิดมีมลทินธาตุที่แตกต่างกัน อัญมณีต่างชนิดกัน หรืออัญมณีที่ผ่านการปรับปรุงคุณภาพ อาจจะแสดงการเรืองแสงฟลูออเรสเซนต์ที่แตกต่างกันไปด้วยค่ะ การทดสอบการเรืองแสงของอัญมณีด้วย UV lamp 1. ทำความสะอาดอัญมณีก่อนการทดสอบการเรืองแสง 2. เปิดหลอด short wave UV หรือ long wave UV และดูผลการเรืองแสงของอัญมณี 3. จดบันทึกสีและระดับการเรืองแสงที่เกิดขึ้น แบ่งเป็น 4 ระดับ ไม่เรืองแสงหรือ inert เรืองแสงอ่อนหรือ weak เรืองแสงปานกลางหรือ moderate และเรืองแสงเข้มหรือ strong 4. เมื่อปิดหลอด UV แล้ว ให้ทำการสังเกตการเรืองแสงต่อไป เนื่องจากอัญมณีบางชนิดอาจมีการเกิดฟอสฟอเรสเซนต์ หัวข้อต่อไปคือการกระจายแสงหรือ dispersion นะคะ เมื่อแสงขาวซึ่งประกอบไปด้วยแสงที่มีความยาวคลื่นต่างๆ ผสมกัน เดินทางผ่านปริซึมซึ่งเป็นของแข็งใส แสงแต่ละสีจะเดินทางด้วยความเร็วที่แตกต่างกัน และมีค่าดัชนีหักเหแตกต่างกัน เมื่อแสงเดินทางออกจากปริซึมจะแยกออกเป็นแสงสีที่มีความยาวคลื่นต่างๆ คุณสมบัติการกระจายแสงของอัญมณี เป็นแสงสีต่างๆนั้น จะเรียกว่าการกระจายแสง รู้จักโดยทั่วไปว่าไฟ ค่าการกระจายแสงของอัญมณี คือค่าความแตกต่าง ระหว่างค่าดัชนีหักเหของอัญมณี ที่วัดได้โดยใช้แสงสีแดง กับค่าดัชนีหักเหของอัญมณีที่วัดได้โดยใช้แสงสีม่วง เพชรมีค่าการกระจายแสง 0.044 อัญมณีเลียนแบบเพชร เช่น โมซาไนต์หรือโมอีส มีค่าการกระจายแสงอยู่ในช่วง 0.009 ถึง 0.104 ส่วนคิวบิกเซอร์โคเนียหรือเพชรรัสเซีย มีค่าการกระจายแสง 0.058 ถึง 0.066 ค่ะ ไปต่อกันที่หัวข้อสุดท้ายนะคะ เรื่องความเป็นประกายค่ะ ประกายเกิดจากแสงที่ส่องผ่านเข้าไปในอัญมณี แล้วเกิดการสะท้อนอยู่ภายในหน้าเหลี่ยมต่างๆ แล้วสะท้อนกลับออกมาสู่สายตาของผู้มอง เกิดเป็นประกายแวววาว มาดูในพลอยรูปนี้กันนะคะ บริเวณที่อยู่ในกรอบสีเขียว เรียกว่าหน้าต่างหรือ window เป็นส่วนที่แสงทะลุผ่านอัญมณีไปด้านหลัง บริเวณที่อยู่ในกรอบสีแดง เรียกว่าประกายหรือ brilliance เราจะเห็นเป็นแสงสว่างวาบสะท้อนกลับมา และบริเวณที่อยู่ในกรอบสีฟ้า เรียกว่าที่มืดหรือ extinction ซึ่งก็คือส่วนที่แสงส่องลงไปในอัญมณีแล้วไม่เกิดการสะท้อนกลับขึ้นมา จะเห็นว่าในอัญมณี 1 เม็ดประกอบด้วยหน้าต่าง ประกาย และที่มืดนะคะ ทิศทางของแสงที่เดินทางผ่านเข้าไปในอัญมณีที่มีรูปร่างแตกต่างกัน จะมีลักษณะการเดินทางของแสงที่แตกต่างกัน อัญมณีที่มีรูปร่างแบน แสงจะเดินทางทะลุผ่านไปที่ด้านหลังของอัญมณีมาก เกิดพื้นที่ของ window มาก อัญมณีที่มีรูปร่างเหมาะสม แสงจะเกิดการสะท้อนกลับหมดมายังด้านหน้าของอัญมณีมาก ทำให้เกิด brilliance มาก ส่วนอัญมณีที่มีการเจียระไนด้านพาวิเลียนลึก จะทำให้แสงที่ส่องลงไปในอัญมณีทะลุออกทางด้านหลังของพาวิเลียน และไม่เกิดการสะท้อนกลับ ทำให้เห็นเป็นที่มืดหรือ extinction การเกิดประกายจะขึ้นกับสัดส่วนของอัญมณี อัญมณีสัดส่วนแบบหนึ่งก็จะเหมาะกับอัญมณีเพียงชนิดเดียวเท่านั้น ถ้าจะนำไปเจียระไนกับอัญมณีชนิดอื่น ก็จะต้องมีการปรับสัดส่วนและองศาของการเจียระไนค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการสะท้อนกลับหมดของแสงจะขึ้นกับมุมวิกฤตของอัญมณี และมุมวิกฤตของอัญมณีก็จะขึ้นกับชนิดของอัญมณีด้วยค่ะ ในตอนต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการวิเคราะห์ชนิดของอัญมณีกันนะคะ ติดตามชมได้ในตอนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ